ຕີກະຊວງແຮງງານ ສະຫວັດດີການສັງຄົມ ແລະ ລັດຖະມົນຕີຕ່າງໆ. ນັບຖືຮັກແພງຂ້າພະເຈົ້າ ສົມລີ ຄຳເກັ່ງ ສະມາຊິກສະພາແຫ່ງຊາດ ເຂດເລືອກຕັ້ງທີ 6.
ບາງອາຊີບນີ້ກໍບໍ່ຄວນໄປ ໄປເຝົ້າອັນຕຶກເຂົາເຈົ້າຊື່ໆ ໄປເຮັດແນວທີ່ໝູ່ບໍ່ເຮັດ ກໍຈຳເປັນໄປດີ້ນຮົນໄປຍ້ອນຄວາມທຸກຍາກ.
ครับ สวัสดีครับพี่น้องนะครับ พอดีเห็นคลิปนะครับ ที่อยู่ในสภาของลาวนะครับ คนลาวมักจะเรียกว่า สส ที่จริงไม่ใช่ สส นะครับ ถ้า สส ก็คือจะต้องผ่านการเลือกตั้งจากประชาชนนะครับ สมาชิกสภาผู้แทนราษฎร ผู้แทนราษฎรนะครับ สมาชิกคือคนที่ประชาชนเลือกเข้าไป ถึงจะเรียกว่า สส นะครับ แต่คนลาวเนี่ยถูกหลอกให้เรียกว่า สส นะครับ ตำแหน่งพวกนี้ครับไม่ใช่ สส แต่เป็นสมาชิกของพรรคคอมมิวนิสต์นะครับ ที่ถูกเลือกกันเองนะครับ โดยกลุ่มอำนาจ ไม่ใช่ประชาชนเลือกเข้าไป ฉะนั้นนะครับ ไม่ใช่ สส คนลาวให้เข้าใจไว้นะครับ ว่าถูกหลอกให้เรียก ถูกหลอกนะครับ ให้เรียก สส เป็นประเทศที่ปกครองด้วยระบอบเผด็จการ แต่ใช้เรียกว่า สส ให้เหมือนประชาธิปไตย หลอกคนเป็นนัยๆ ว่าประเทศตัวเองเนี่ยนะครับ ประเทศตัวเองเนี่ยปกครองแบบประชาธิปไตยไปในตัวอะไรประมาณนี้นะครับ นี่คือกลอุบายนะครับ ที่หลอกคนในชาติลาวนะครับ เป็นกลอุบายนะครับ ก็อย่างที่คลิปเห็นนะครับพี่น้องนะ แหมนะครับ บอกว่าส่งคนลาวเข้ามาทำงานที่ไทย ให้มาเฝ้าตึกนะครับ มันเป็นอาชีพที่ไม่มีเกียรตินะครับพี่น้องนะ ได้ยินแล้วก็น่าจะของขึ้นเหมือนกันนะครับ ผมได้ยินเขาบอก โอ้โห พ่อผู้ดี พ่อผู้ดีตีนแดง พ่อผู้ทรงเกียรตินะครับ พ่อลงมาจากฟากฟ้านะครับ แหมมาดูถูกอาชีพ รปภ. ที่ไทยเนี่ย เป็นอาชีพที่ไม่มีเกียรติ คุณคิดได้ยังไงฮะ คุณไม่ต้องมาพูดเรื่องนี้ ต้องพูดที่ว่าคุณจะแก้ปัญหาของประเทศของคุณยังไงนะครับ แก้ปัญหาเงินเฟ้อยังไง ทำยังไงให้การศึกษาคุณดีขึ้น ทำยังไงให้ประชาชนอยู่ดีกินดี ทำยังไงให้คุณจะปลดเปลื้องหนี้สินได้นะครับ คุณต้องพูดเรื่องพวกนั้น ทำยังไงให้คุณหลุดจากหนี้จีน ทุนจีน คุณต้องไปคิดเรื่องพวกนั้น ทำยังไงถึงจะพัฒนาประเทศ คุณต้องไปพูดเรื่องพวกนั้น แล้วมาอะไร มาบอกว่าส่งคนลาวมา ผมบอกเลยว่า คุณไม่ได้ส่ง เพราะลำพังทุกวันนี้นะครับ ก็ได้ยินตลอดมาว่าคุณ ไม่ให้คนลาวนะมาทำงานที่ไทย จนตอนนี้จนออก กฎหมายออกคำสั่งมาที่ได้ยินล่าสุดว่า นะครับ ปิดประเทศแล้วนะห้ามคนลาวมาทำงาน คุณบอกว่าคุณส่ง คุณไม่ได้ส่ง แต่ที่คนลาวเข้ามานะเพราะเขาหนีตาย โอ้โหพ่อเจ้าประคุณพ่อไอ้ผู้ดี แหมพูดมาได้นะ บอกว่าส่งคนลาวมาทำงาน ที่ไทยโอ้โหมาเฝ้าตึกมันเป็นอาชีพที่ไม่มีเกียรติ หนึ่งนะ คุณทำให้ประเทศคุณดีขึ้นแล้วหรือยัง ถ้าคุณอยากให้ตัวคุณนะ หรือลาวเนี่ยเป็นชาติที่มีเกียรตินะ ทำให้คนลาวเนี่ยนะครับ มีเกียรติ คุณต้องทำให้ประเทศคุณ ให้มันเจริญมีพัฒนาให้คนมีงานทำทุกคนไม่ต้องดิ้นรนหนีตายมาอยู่ที่ไทยมาต้องมาหากินที่ไทย นี่ คุณต้องทำอย่างนี้ก่อนถึงจะบอกว่าตัวคุณเนี่ยมีเกียรติคุณทำให้ประเทศตกต่ำ ให้คนลาวหนีตาย คนลาวเขาหนีตายมา แล้วคุณบอกว่าคุณส่งเขามา คุณบอกว่ามาทำงาน เป็นรปภ.ที่ไทยเฝ้าตึกไทยเนี่ยมันเป็นอาชีพที่ไม่มีเกียรติผมถามว่าตึกที่ประเทศไทยเนี่ยมันกี่ล้านอ่ะ โอ้โหคนลาวมีตึกเข้าไทยไหม ตึกหนึ่งอ่ะ นะครับ จะบอกให้นะรปภ.ไทยเนี่ย แต่งตัวดีกว่าตำรวจของบ้านคุณเสียอีกผมไม่ได้ดูถูก นะครับผมไม่ได้ดูถูกก็เห็นกันอยู่ ชุดอะไรนะหลวมๆชุดเหมือนกับคนแก่ๆคนแบบเหมือนบ้านนอกอ่ะ ดูแล้วไม่มีสมาร์ทไม่มีราศีอะไรเลย นะรปภ.ไทยเนี่ยครับ โอ้โหชุดเขาดีกว่านะครับ สีสันเนี่ยอ๋อนะสีสันเข้มสวยงามตัดเข้ารูปมีเครื่องมงเครื่องหมาย มีกระบองมีอะไรดูแล้วมีเกียรติดูบางคนนะดูไกลๆเนี่ยบอกเหมือนตำรวจเลยนะครับ แค่เอาพูดเรื่องแต่งตัวนะ ครับเรื่องเอาแค่เครื่องแต่งกายเนี่ยมันยังดูดีกว่ามีเกียรติมีศักดิ์ศรีกว่าตำรวจลาวอันนี้ผมไม่ ได้ไปลบหลู่ดูถูกนะแต่ในเมื่อมาพูดแบบนี้นะครับผมก็ต้องพูดนะ พูดมาได้ยังไง แหมเป็นอาชีพที่ไม่มีเกียรติรู้ไหม คนไทยเนี่ยที่ทำอาชีพนี้รปภ.เนี่ย มันกี่ล้านคนถ้าอย่างนั้นคนไทยทุกคนเนี่ยที่ทำอาชีพนี้ก็เป็นอาชีพที่ไม่มีเกียรติเหรอ นี่คิดได้ยังไงแหมทำเป็นผู้ดีอีกกระแดะนะครับ แหมสตนะ เนี่ยถ้าไม่ได้ออกยูทูบมึงไปเจออกพูด YouTube นะ ผมจะพูดให้ตรงให้ชัดกว่านี้อีก พูดออกมาได้มาทำที่ไทยเนี่ยเอ้าถ้าพูดอย่างนี้ก็เท่ากับว่าประเทศไทยเป็นประเทศที่ไม่มีเกียรติมีศักดิ์ศรี มันหมายถึงประเทศด้วยนะ ประเทศไทยเป็นประเทศที่เจริญกว่านะครับ เป็นประเทศที่เจริญกว่าลาวนี่ผมบอกเลย นะตอนที่ผมเด็กๆเนี่ยผมบอกเลย สภาพเนี่ย ตอนนี้ผมจะ50แล้ว ยังดีกว่าลาวทุกวันนี้ คิดดูว่ามันย้อนหลังไปเนี่ย น่าจะ60-70 ปีอะความเจริญที่มันต่างกัน นะครับ ที่มันต่างกัน ผมเรียนอยู่ป.1 ป.1 ป.2 นะครับ ชั้นล่างเป็นพื้นปูนนะครับชั้นบนนี่เป็นไม้ ทุกวันนี้ก็ยังอยู่นะครับอาคารหลังนี้ก็ยังอยู่ เพราะว่าอะไรมีการสร้างที่ดีนะครับสร้างดีไม่ได้สร้างแบบ อิเละเขะขะเหมือนลาวลาวทุกวันนี้อะไรเหมือนคอกหมูนะครับนักเรียนฝนตกน้ำท่วม ขอโทษพี่น้องคนลาวนะครับที่รักคนไทยนะที่ชอบความเป็นไทยอันนี้คือผมพูดความจริง นะครับ อันนี้คือพูดความจริง ไม่ใช่การดูถูกคนลาวนะ แต่การพูดแบบอย่างนี้มันเหมือนกับว่ามันไม่ใช่แค่ว่าอาชีพที่มาทำอ่ะมันไม่มีเกียรติมันหมายถึงดูถูกประเทศไทยด้วย โอ้โหคุณผู้ดี นะนายพลคุณน่ะ นะครับ ข้าราชการน่ะ ข้าราชการลาวน่ะกับเทียบเงินเดือนรปภ.ไทยเนี่ยเท่าไหร่รปภ.ไทยนะครับหมื่นขึ้นขั้นต่ำนี่หมื่นขึ้น โอ้โห ประเทศของคุณเป็นไงครูอาสาทำงาน9 ปี10 ปี12 ปี13 ปียังไม่ได้บรรจุยังไม่ได้เงินสักบาทประเทศเฮงซวยระบบเฮงซวย นะ มันหมายถึงอะไรประเทศที่ไม่ได้ใส่ใจระบบการศึกษาเลย คนเขาทำน่ะคนที่เขาเรียนมาเขาก็เสียเงินอยู่แล้ว จบมาเสร็จทำงานมา10 กว่าปีเขาก็ต้องขอเงิน พ่อแม่ไปเติมน้ำมันขอเงินพ่อแม่ไปกิน เหมือนกับเขายังเป็นนักเรียนอยู่ คนมีครอบครัวนะเป็นครูอาสาเนี่ยเรียนจบมามีครอบครัวมีลูกมีเต้าก็ยังขอเงินพ่อแม่อีก นะครับอันนี้ผมพูดในประเด็นตรงนี้นะเดี๋ยวผมจะมา เดี๋ยวผมมีเรื่องที่จะพูดอีกนะครับ เกี่ยวกับเรื่องนี้แหละประเด็นพวกนี้นะครับแต่ผมจะเจาะเรื่องไอ้ สมาชิกคนนี้ครับสมาชิก พรรครัฐน่ะ ที่มาพูดอย่างนี้มันเป็นการหยามหมิ่นคนไทยมากเลยผมบอกให้ พวกคุณน่ะ นะครับ ทำประเทศย่ำแย่จนคนหนีตาย รู้ไหมเนี่ย สมัยก่อนเนี่ย ยุคล่าอาณานิคมน่ะถูกไหมครับสมัยก่อนน่ะ ไทยเนี่ย นะครับไทยนี่ปกครองลาวนะ ไทยเสียดินแดน15 ครั้ง ลาวเป็นส่วนหนึ่งของไทยนะ ไทยเวียดนามกัมพูชาเนี่ย นะครับพม่านะ15 ครั้ง นี่คือดินแดนของไทย นะ แต่คำพูดเนี่ยผมบอกว่าถ้าพวกคุณทำดีเนี่ย ยุคนั้นน่ะที่มีการแบ่งแยกเนี่ยใช่ไหมครับว่าคนลาวหนีตายเนี่ยไปอยู่เมืองนอกก็เยอะแยะ คนลาวที่เขา รัก แห่งความถูกต้องรักโลกเสรีรักประชาธิปไตย ยุคนั้นน่ะที่คนลาวหนีเข้ามาอยู่ประเทศไทยก็เท่าไหร่นั่นก็คือครั้งแรกแล้วครั้งนี้เป็นเนี่ยช่วงยุคนี้ยุคเป็นช่วงยุคที่สองที่คนลาวหนีตายมาทำงานมาหาเงินที่ไทย เนาะ พวกคุณอ่ะไม่ได้ดูตัวเองเลย มิ่งประเทศตัวเองก็เฮงซวย ถนนหนทางผมถามเลยเนี่ยทางเนี่ย ผมขับรถเนี่ยนะครับขับรถเข้าป่าไปหาเห็ดคนบ้านประเทศไทยเนี่ยขับไปหาของป่ายังทางดีกว่าทางหลวงเวียงจันทร์เลย นะเวียงจันทร์เป็นไงครับถนนหนทาง ก็เห็นกันอยู่คนลาวก็ถ่ายคลิปถ่ายอะไรมาก็เห็นกันอยู่ นะครับ นักท่องเที่ยวไม่ว่าจะเป็นไทยเป็นต่างชาติหรือคนลาวเองเขาก็ถ่ายเห็นอยู่ นะ ป่าเนี่ยที่คนไทยเข้าไปขี้เข้าไปเก็บเห็ดยังดีกว่าเมืองหลวง ประเทศลาวอีกแหมยังเสือกยังกล้ามาพูดบอกแหม มาทำงานที่ไทยเป็นอาชีพที่ไม่มีเกียรติรปภ.บอก โอ้รู้ไหมอยู่ในตึกน่ะ เขาคนที่ทำงานน่ะเขาจบอะไรมามูลค่าของตึกเท่าไหร่มูลค่าของงานอยู่เท่าไหร่นะครับ กิจการตรงนั้นน่ะเท่าไหร่กี่ร้อยล้านพันล้านหมื่นล้าน นะ อันนี้กิจการเนี่ยมูลค่าของกิจการกับตึกแยกคนละส่วนนะครับ เฉพาะตึกน่ะกี่ร้อยกี่พันล้านที่เขาสร้าง แหมมาพูดออกมาได้ อย่างต่ำๆก็ต้องหลัก10 ล้านตึก ถูกไหมครับ มาพูดออกมาได้แหมไม่มีเกียรติ คุณจบอะไรมาคุณจบม.7 เหรอ จบม.1 ม.2 ม.3 คุณมาตึก คนในชาติของคุณคุณยังไม่ให้การสนับสนุนการศึกษาคุณยังไม่ปฏิรูประบบการศึกษา คนในชาติของคุณ มีความรู้ความสามารถระดับไหน คุณจะไปสอบเป็นไหนสอบเป็น CEO ประธานบริษัทสอบเป็นหัวหน้าแผนก สอบเป็นเสมียน เฮ้ย คุณต้องดูว่าก่อน คนของคุณน่ะมีความรู้ความสามารถระดับไหนการศึกษาระดับไหน คุณถึงจะมาที่โอ้โหอยากจะมาทำงานแบบระดับสูง ฮะคิดได้ยังไง ผมไม่ได้ลบหลู่ดูถูก ระดับความคิดหลายๆคนนะครับ ที่คนลาวนะ เวลาเขาพูดเนี่ย คนไทยถึงบอกว่าการศึกษาสำคัญ เพราะว่าอะไร พอคนไทยได้ยินคนลาวพูดอะไรสักอย่าง มันบ่งบอกว่า คนลาวได้รับการศึกษาเนี่ยอยู่ในระดับไหน คนไทยระดับไหน เขาถึงพูดคำนี้ออกมา เขาไม่พูดชัดเจน เพราะว่าอะไร เขาถนอมน้ำใจคนลาวนะครับ มันเป็นคำพูด เขาถนอมน้ำใจคนลาว เขาเลยไม่พูดให้มันชัดเจนไปมากกว่านี้ เขาถนอมน้ำใจ แต่แม่มาออกมาพูดบอก พ่อผู้ดี โอ้ ไอ้สังกะบวย ไอ้เฮงซวย พี่น้องคิดเห็นยังไงครับ ช่วยกันคอมเมนต์ดูนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ